ไอติมมะม่วงน้ำปลา
ร้านนั้นคนเยอะมากครับ คือร้านอะไรอะไอติมเหรอ
กำลังดังไอติมมะม่วงน้ำปลาหวาน
ไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานครับคนต่อคิว สวัสดีครับวันนี้พามารีวิว Jodd Fair ครับและนี่คือเป็นลานที่เราสามารถนั่งดื่มกินได้นะครับแต่ว่าห้ามเอา อาอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกมานั่งกินที่ร้านนะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวแพนไปรอบๆนะครับมันก็จะเห็นนะครับว่า
ไม่แพน
จะมีลานที่เราสามารถนั่งดื่มกินได้นะครับโดยสั่งเบียร์มานั่งกินตรงนี้ได้นะครับซึ่งลานตรงที่แพนไปเนี่ยมันก็จะเริ่มกินได้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เนี่ยครับผมตอนนี้เรากินไปประมาณ หกกระป๋องแล้วครับผมวันนี้เราจะทำลายสถิติด้วยการกินสิบสองกระป๋องครับคุณผู้ชมคิดว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าครับผม
ทำไม่ได้ครับตอแหล
และตอนนี้เรามีเครื่องเคียงครับก็คือเป็นซาซิมินั่นเอง
อันนี้จอดรถได้ที่ไหนบ้าง
เราสามารถจอดรถได้ที่ Jodd Fair นะครับอยู่ที่ชั่วโมงละยี่สิบบาทนะครับผม หรือว่าด้านหลังที่คอนโดเบลนะครับก็คือชั่วโมงแรกฟรีชั่วโมงต่อไปยี่สิบบาทเศษของนาทีคิดเป็นชั่วโมงครับหรือว่าใครอยากได้เป็นแบบประหยัดหน่อยนะครับไปจอดที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผม
เซ็นทรัล
ชั่วโมงแรกฟรีครับชั่วโมงที่สอง สิบบาทและชั่วโมงถัดไปสิบบาทเศษนาทีคิดละชั่วโมงละสิบบาทครับผม
อันนี้ปวดฉี่ปวดฉี่
ปวดฉี่อยู่ด้านหลังร้านเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ห้าบาทครับผม
แพงมากแต่ว่าก็ต้องจ่ายเพราะว่ามันจะออกแล้วครับ
ห้าบาทนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีที่ที่แลกเหรียญหรือเปล่ามีที่ตู้แลกเหรียญนะครับแต่เพียงแค่คุณต้องเตรียมแบงค์มาเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทครับ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบแปดนาทีนะครับหลังจากที่พี่แล้วผ่านไปสองชั่วโมงนะครับตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเพิ่มอีกสี่กระป๋องนะครับไม่รู้ว่าทุกคนมองออกหรือเปล่าว่า เมาหรือไม่เมานะ แต่ว่าก็คือปกติแหละ
ดูหน้าซะก่อน เมาอยู่แล้วไหม
ก็คือปกติแหละ
อันนี้คือปกติไหม
แต่ว่าตอนนี้คือปวดฉี่อะแต่ว่า ทุกคนคือแบบ